วัยรุ่นอย่างพวกเรารักสนุกอยู่กับเพื่อนมากกว่าอยู่กับแฟน กว่าจะมารู้จักกันได้ต้องใช้เวลาศึกษากันนานพอสมควร พวกเราไม่ได้ศึกษาแค่สิ่งที่อาจารย์สอนเพียงอย่างเดียว แต่ภายนอกห้องเรียนพวกเราเรียนรู้โลกกว้างด้วยตัวเอง ในแต่ละวันของพวกเรานอกจากพวกเราจะอยู่ด้วยกันแล้ว เรายังอยู่กับสังคมภายนอกที่มีผู้คนมากหน้าหลายตา คุณธรรมจริยธรรมเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งในการอยู่ร่วมกันในสังคมส่วนรวม แล้วความหมายของคุณธรรมจริยธรรมแท้จริงแล้ว มันคืออะไร ใครจะให้คำตอบเราได้ดีที่สุด เราเคยได้ยินจากคุณครูสอนเสมอว่าคุณธรรมจริยธรรม คือการทำความดีทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่น ปฏิบัติตามคำสอนศาสนา การทำความดีเช่น เก็บของที่ผู้อื่นทำหล่นคืนเจ้าของ ตั้งใจเรียนหนังสือ เป็นคนดีของสังคม ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่น เช่น มีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่น บริจาคสิ่งของที่ไม่ได้ใช้แล้วแก่ผู้ด้อยโอกาส ปฏิบัติตามคำสอนของศาสนา เช่น อยู่ในศีลห้า อ่อนน้อมและไหว้ผู้ที่อาวุโสกว่า ไม่ทุจริตหรือโกงการสอบ หมั่นทำบุญทำทาน
แล้วคุณล่ะ มีคุณธรรมจริยธรรมในสังคมแล้วหรือยัง